สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมเป้เดอะวันคาเฟ่หล่มสักครับผมคลิปนี้นะฮะผมจะพา เพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ กระบอกบีบวิปนะครับหรือว่ากระบอกวิปปิ้งครีม เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูครับว่าเจ้ากระบอกวิปปิ้งครีมเนี่ยมันมีอะไรมั่งข้างในนะฮะ ส่วนรูปทรงภายนอกก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นที่สำหรับใส่หลอดแก๊สนะครับเพื่ออัดแก๊สเข้าไปข้างในกระป๋อง ส่วนตัวนี้ เป็น เขาเรียกหัวบีบวิปนะครับ หรือว่าดอกวิปตัวนี้จะเป็นดอกทิวลิป ตัวนี้นี่ วิปครีมเราจะออกเยอะนะฮะคือมันจะเป็นดอกค่อนข้างใหญ่นะฮะ และเวลาเราสั่งมานี่เขาจะมีแถมมาให้3ดอกนะครับมีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางนะครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็นก้านบีบเพื่อให้วิปปิ้งครีมเราออกมาจากกระป๋องนะเวลาเราบีบก็จะจับประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดพอเรากดเข้าวิปก็จะออกมายิ่งกดแรงวิปยิ่งออกเยอะนะประมาณนี้นะ เวลา เราหมุนออกมาเราจะหมุนออกได้ไหมอย่างนี้ฮะ เวลาเราจะทำความสะอาดเจ้าตัวหัววิปตัวนี้นะครับเราก็แค่หมุนมันออกมา อย่างนี้นะฮะก็เอาไปล้างน้ำนะเอาล้างน้ำแล้วก็เอาแปรงขัดตามซอกออก ให้สะอาดสะอาดนะฮะ ตัวนี้เป็น หัวบีบเนาะแล้วก็มีเป็น มันจะเป็นยังไงฮะตรงนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ฮะตัวนี้จะเป็นที่ใส่หลอดแก๊ส หลอดแก๊สจะมีลักษณะอย่างนี้นะฮะหลอดแก๊ส จุดนี้ ด้านเล็กเนี่ยด้านเล็กนี่จะเป็น ทางที่แก๊สจะออกเพื่อเข้าไปสู่กระบอก เวลาเราเอาใส่นะให้เราเอาด้านใหญ่ใส่ลงไปในหลอดตรงนี้นะฮะ ก็จะเห็นด้านเล็กแล้วเราก็นำมาหมุนเข้าไป ประมาณนี้แล้วก็อัดเข้านะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่อัดนะเพราะว่าผม แค่มารีวิวให้ดูเฉยๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วข้างในมีอะไรข้างในมีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ฝาเราก็จะสามารถหมุนอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยข้างในไม่มีอะไรนะจะเป็นกระบอกเปล่าๆเลยนะข้างในเป็นกระบอกเปล่าๆตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะฮะอลูมิเนียมแต่ว่ามีความหนาค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะว่าน้ำหนักจับตรงนี้รู้สึกว่าหนักไปเลย หนาพอสมควรเลยล่ะ ข้างในฝานะฮะข้างในฝาจะมีประมาณนี้นะครับ จะมีรู แก๊สเข้าแล้วก็จะมีรูวิปออกมี2รูนะ แล้วก็จะมี ซีลยางด้วย ซีลยางอย่างนี้เลยนะครับซีลยางตัวนี้ทำหน้าที่อะไร ซีลยางตัวนี้ทำหน้าที่ป้องกันแก๊สที่เราอัดเข้าไปในกระป๋องไม่ให้แก๊สมันรั่วออกมา เขาจะทำหน้าที่ล็อกแก๊สไว้ ล็อกแก๊สไว้เพื่อไม่ให้แก๊สมันซึมออกมา แล้วแก๊สเราจะใช้งานได้จนกว่าวิปจะหมดกระป๋องนะครับ องค์ประกอบโดยรวมก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับกระบอกตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาจากทาง Shopee นะครับ กระบอกตัวนี้ ราคาก็จับต้องได้นะครับ ไม่ถือว่าแพงมากเกินไป และการใช้งานนะครับ การใช้งานก็ถือว่า โอเคอยู่ครับ ใช้งานพอได้นะ ตามที่ผมใช้อยู่ ก็ถือว่าใช้งานได้อยู่ ประมาณนี้นะฮะเวลาเราประกอบเข้า ก็แค่จับแล้วก็หมุน หมุนเข้าไปเฉยๆนะ สำหรับเจ้าหัว ดอกบีบวิปตัวนี้ ไม่ต้องหมุนแรงนะฮะหมุนเข้าไปแค่พอตึงๆแค่พออยู่ นะก็แค่หมุนเข้าอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหากระบอก วิปปิ้งครีมอยู่ก็ ลองสั่งมาใช้ดู ส่วนตัวผมแล้วผมว่าใช้แล้วก็โอเคอยู่นะโอเคพอใช้นะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาทำวิปปิ้งครีมด้วยกระบอกวิปปิ้งครีมตัวนี้เลย เพื่อนๆที่ดูคลิปอยู่ก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำสูตรทำวิปปิ้งครีมด้วย พร้อมอัดแก๊สและพร้อมบีบวิปให้ดูด้วยเลย ในคลิปหน้านะครับ กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆครับ